สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงพลังงานศักย์ยืดหยุ่นค่ะ Elastic Potential Energy นั่นเอง ก็คือพลังงานที่วัตถุมีอยู่ เนื่องจากวัตถุมีการยืดหยุ่นนั่นเอง ก็คือยืดหดจากเดิมนั่นเองนะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นในเช่น ในคันธนูยางรัดของหรือสปริงแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนั่นเอง อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ อันนี้คือสปริงใช่ไหมคะ อันนี้คือค่าปกติของสปริง พอทีนี้เราใช้แรง F นะคะ ดึงสปริง สปริงก็จะยืดออกนะคะ ก็จะเกิดระยะ x ที่เกิดขึ้น อันนี้คือระยะยืดนะคะ ตรงนี้ละค่ะที่ทำให้กลายเป็นความยืดหยุ่น แล้วก็เกิดพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ นี่เหมือนกัน ทีนี้เราจะหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่นได้ยังไง เราก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ EP เท่ากับ1ส่วน2 kx กำลัง2นะคะ EP ก็คือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นมีหน่วยเป็นจูลนั่นเอง และ K คือค่านิสปริงค่ะ หน่วยเป็นนิวตันต่อเมตร แล้วก็ x คือระยะยืดของสปริง เพราะฉะนั้นเวลาจะหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็ใช้สูตร EP เท่ากับ1ส่วน2 kx กำลัง2ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ปิติกรดึงตาชั่งสปริงยืดไป 4 เมตร ถ้าค่านิสปริงเท่ากับ 0.1 นิวตันเมตร จงหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่น เราก็ดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะ สปริงยืดไป 4 เมตร ระยะยืดก็คือตัวอะไรคะ ตัว x นั่นเอง เพราะฉะนั้น x เท่ากับ 4 ค่ะ ค่านิสปริงเท่ากับ 0.1 นิวตันเมตร เพราะฉะนั้น k ก็มีค่าเท่ากับ 0.1 นั่นเอง เราก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ EP เท่ากับ1ส่วน2 kx กำลัง2นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าในสูตรได้เลย ก็จะเป็น1ส่วน2คูณ k ก็คือคูณ 0.1 ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณ x กำลัง2ก็คือคูณ 4กำลัง2นั่นเอง เราก็ทั้ง 3 ตัวเนี่ยมาคูณกันก็จะได้คำตอบค่ะ EP ข้อนี้ก็ได้เท่ากับ 0.8 นั่นเอง เพราะฉะนั้นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็เท่ากับ 0.8 จูล เห็นไหมล่ะคะ ง่ายๆเอง อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อาริยาดึงสปริงยืดไป 5 เมตร ถ้าค่านิสปริงเท่ากับ 0.1 นิวตันเมตร จงหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่น อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สปริงยืดไป 5 เมตร ก็คือตัว x นั่นเอง ก็คือ x เท่ากับ 5 ค่านิสปริงเท่ากับ 0.1 เพราะฉะนั้นค่านิสปริงก็คือตัว k นั่นเอง ใช้สูตรเดิมค่ะ EP เท่ากับ1ส่วน2 kx กำลัง2ใช่ไหม ก็จะเป็น EP เท่ากับ1ส่วน2คูณ k ก็คือคูณ 0.1 คูณ x กำลัง2ก็คือคูณ 5กำลัง2นั่นเอง เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้คูณกันก็ได้คำตอบเป็น 1.25 1.25 จูลนั่นเอง เห็นไหมล่ะคะ ง่ายๆเอง ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปทำแบบฝึกหัดกัน ถ้ายังไม่เข้าใจก็กลับไปทบทวนดูอีกรอบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ